ค่ะ ในกฎหมายลิขสิทธิ์ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองผู้ที่คิดงานลิขสิทธิ์ ดังนั้นในสังคมไทยตอนนี้มีคนมากมายหลายประเภทที่มีความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องของ อ่า งานประเภทต่างๆนะคะ มากมาย แต่ว่าก็มีคนหลายประเภท นะคะ หรือมีคนที่ประเภทนิสัยไม่ดี ชอบก๊อปปี้งานคนอื่น ชอบทำซ้ำ ชอบดัดแปลง ชอบลอกเลียนแบบนะคะ ดังนั้นคนพวกนี้ก็จะทำ ในสิ่งที่มันไม่ดีแล้วก็ส่งผลกระทบต่อคนที่เขาคิดงานสร้างสรรค์ ทำให้หมดกำลังใจ ทำให้ท้อแท้ เออ ฉันคิดงานตรงนี้ได้ แต่กลับไปลอกเลียนแบบงานฉัน เอางานฉันไป ก๊อปปี้ ไปเป็นผลงานของตนเอง อย่างเงี้ยนะคะ มันก็เป็นในเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์ ก็เลยต้องมีกฎหมายลิขสิทธิ์ ดังนั้นในพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็ระบุไว้ว่างานอันมีลิขสิทธิ์ก็ได้แก่งานประเภท งานสร้างสรรค์ทุกประเภท งานวรรณกรรม งานนาฏกรรม ดนตรี โสต ภาพยนตร์ สิ่งบันทึกเสียง งานแพร่ภาพ งานภาพ นะคะ หรืองานใดๆในแผนกวรรณคดี งานแผนกวิทยาศาสตร์ งานศิลปะของผู้สร้างสรรค์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานดังกล่าวจะแสดงออกโดยวิธีใดรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง นี่เรียกว่างานอันมีลิขสิทธิ์ นะคะ ดังนั้น การละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยกระทำอย่างก็คือการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งแก่งานอันมีลิขสิทธิ์ตรงนี้โดยไม่ได้รับอนุญาตตามบทบัญญัติของกฎหมาย นะคะ ก็เลยต้องมีการคุ้มครองลิขสิทธิ์ การคุ้มครองลิขสิทธิ์ก็คือเจ้าของสิทธิมีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียว นะคะ ในการทำซ้ำหรือในการดัดแปลง หรือแม้กระทั่งการเผยแพร่ นะคะ หรือการให้เช่าต้นฉบับ นะคะ ก็คือเจ้าของเท่านั้นเป็นผู้ มีลิขสิทธิ์เพียงคนเดียว นะคะ เจ้าของมีสิทธิ์ทั้งหมดนะคะ ดังนั้นการละเมิดลิขสิทธิ์ จึงเป็นเรื่อง ผิดกฎหมาย นะคะ ก็จะมีบทกำหนดการละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ขาย หรือก๊อปปี้ไว้ขาย หรือให้เช่า หรือให้เช่าซื้อ สอง เผยแพร่ต่อสาธารณชน สาม แจกจ่ายในลักษณะที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่เจ้าของลิขสิทธิ์ สี่ นำหรือสั่งเข้ามาในราชอาณาจักร นะคะ พวกนี้ต้องปรับหรือระวางโทษทั้งจำทั้งปรับนะคะ ก็มีโทษต่างๆ แต่ละอย่างขึ้นไป นะคะ ห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะ แก้ไขเพิ่มเติมจาก เป็นฉบับที่สาม ส องพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นฉบับเพิ่มเติมนะคะ ประเภทของสิทธิบัตร เรามาดูความหมายของสิทธิบัตรก่อน สิทธิบัตรก็คือหนังสือสำคัญที่รัฐออกให้นะคะ เพื่อคุ้มครองการประดิษฐ์การออกแบบผลิตภัณฑ์ หรือผลิตภัณฑ์อรรถประโยชน์ที่มีลักษณะที่ตามกฎหมายกำหนด โดยแบ่งออกเป็นสามประเภท ก็คือสิทธิบัตรการประดิษฐ์ สอง สิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ สาม อนุสิทธิบัตรหรือผลิตภัณฑ์ใช้อรรถประโยชน์นะคะ คราวนี้การขอรับสิทธิบัตรนะคะ ก็การขอรับสิทธิบัตรก็จะมีสิทธิบัตรในการประดิษฐ์นะคะ ก็จะต้องลักษณะของสิทธิบัตรในการประดิษฐ์ที่เราจะขึ้นลิขสิทธิ์ได้ มันก็จะต้องเป็นการประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ ไม่ซ้ำแบบใครนะคะ เป็นการประดิษฐ์ที่มีขั้นตอนการประดิษฐ์สูงขึ้นนะคะ หรือเป็นการประดิษฐ์ที่สามารถประยุกต์ใช้ในเรื่องของทางอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็สิทธิบัตรในการออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะ ต้องเป็นการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่ออุตสาหกรรมรวมทั้งหัตถกรรมด้วย ไม่ซ้ำไม่ลอกเลียนแบบไม่ก๊อปปี้ ไม่นำของคนอื่นมาเป็นของเรา สามารถขึ้นสิทธิบัตรได้นะคะ สาม อนุสิทธิบัตรหรือผลิตภัณฑ์อรรถประโยชน์ ก็คือต้องเป็นการประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ แล้วก็เป็นการประดิษฐ์ที่สามารถประยุกต์ใช้ในทางอุตสาหกรรมได้นะคะ ในการออกสิทธิบัตรนั้น สิทธิบัตรจะมีการประดิษฐ์ที่มีอายุ ยี่สิบ ปี นับตั้งแต่วันขอรับสิทธิบัตรตรงนี้นะคะ สิทธิบัตรในการออกแบบผลิตภัณฑ์มีอายุ สิบ ปี นับตั้งแต่วันขอออกแบบนะคะ แล้วก็สิทธิบัตรให้มีส่วนการรับสิทธิบัตรอนุสิทธิบัตรให้มีอายุ หก ปี นับตั้งแต่วันขอรับสิทธิบัตรนะคะ และผู้ทรงอนุสิทธิบัตรอาจขอต่ออายุสิทธิบัตรสองครั้ง ครั้งละสองปี อันนี้ก็ว่ากันไปตามกฎหมายนะคะ ว่าสิทธิบัตรแต่ละอย่างมีอายุการขอประมาณกี่ปีนะคะ แต่ขอให้รู้ว่าการขอรับสิทธิบัตรจะมีทั้งหมดสามประเภท ก็คือในเรื่องของการประดิษฐ์ ในเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ และในเรื่องของการผลิตภัณฑ์อรรถประโยชน์ตรงนี้นะคะอ่ะค่ะ เมื่อกี้ก็คือจากการที่นักเรียนได้รู้กฎหมายลิขสิทธิ์ไปแล้วนะคะ การที่เรามีลิขสิทธิ์ในผลงานของเราไม่ว่าจะเป็นในด้านต่างๆ ศิลปกรรม ดนตรีกรรม นาฏกรรม หรืองานวิทยาศาสตร์ หรืองานวิจัยนะคะ มันเป็นลิขสิทธิ์ของเรา มันเป็นของของเรานะคะ ถ้าเราไปละเมิด เอาไปดัดแปลงทำซ้ำ หรือคัดลอก เอาไปเผยแพร่นะคะ พวกนี้ก็มีความผิดตามกฎหมายนะคะ ก็มีโทษจำคุกโทษระวางไปแล้วนะคะ แล้วก็จากการที่เราได้ดูคลิปข่าวเมื่อกี้นี้ ก็จะมีคนประเภทหนึ่งที่ใช้ช่องโหว่ของกฎหมายนะคะ เอาช่องโหว่ตรงนี้แสดงตนเป็นเจ้าหน้าที่บ้าง แอบอ้างเป็นตำรวจบ้างนะคะ ไปจับลิขสิทธิ์ต่างๆ จะเห็นข่าวที่โด่งดังแล้วก็มีผลเลยศาลตัดสินเลยนะคะ ก็คือข่าวที่ว่ามีคน ไปล่อซื้อวันลอยกระทงเด็กเอาขนมปังนะคะถ้าจำได้ขนมปังเป็นสีๆมาติดกาวแล้วเป็นรูปหน้า เป็นรูปหน้าลายการ์ตูนนะคะลายการ์ตูนต่างๆเช่น หมีภูอย่างเงี้ยนะคะก็ให้คนไปล่อซื้อมาเด็กก็ทำลายนี้ลายนี้ลายหมีภูลายคิตตี้อะไรก็ว่ากันไปเอาขนมปังเป็นเป็นกระทงนะคะก็ไปจับเขาแล้วไปเรียกเงินจากเขานะคะกลายเป็นว่าเป็นข่าวพอเป็นข่าวปุ๊บ อ่าเขาก็ตรวจสอบกันไปตรวจสอบมาปรากฏว่าเขาก็ไปแจ้งความกับ ไอ้เจ้าหน้าที่คนที่ไปล่อซื้อตรงนี้ ในที่สุดศาลก็สั่งจำคุกเจ้าหน้าที่คนนี้เพราะมีความผิด นะคะไปล่อซื้อดังนั้นคนประเภทนี้มักใช้ช่องโหว่ของกฎหมายนะคะไปหากินกับบุคคลต่างๆที่ไม่ค่อยรู้ในเรื่องของ ลิขสิทธิ์ดังนั้นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวกฎสำหรับในบทนี้ก็จะจบหน่วยการเรียนรู้ที่สามในเรื่องของการคุ้มครองสิทธิของบุคคล นะคะกฎหมายคุ้มครองสิทธิของมนุษยชนของบุคคลที่นักเรียนได้เรียนมาก็คือมีกฎหมายอะไรคะกฎหมายเด็กที่เราจะต้องรู้กฎหมาย การศึกษา กฎหมายการคุ้มครองผู้บริโภคและสุดท้ายก็คือกฎหมายลิขสิทธิ์ซึ่งมันเป็นเรื่องใกล้ตัวของพวกเรามากนะคะสังเกตที่จะเห็นจากข่าวที่ครูเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะคะถ้าทุกคนปฏิบัติตามกฎหมายแล้วมันจะเกิดประโยชน์อะไรบ้างอย่างแรกเลยแน่นอนบ้านเมืองเกิดความสงบเรียบร้อยนะคะเป้าหมายของ กฎหมายคุ้มครองสิทธิของบุคคลเนี่ยมันมี บรรลุแน่นอน นะคะแล้วก็ทำให้ประเทศชาติพัฒนาเจริญก้าวหน้านะคะการที่ประชาชนทุกคนปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดประเทศชาติเจริญแน่นอนแล้วก็ทำให้ทุกคนในสังคมได้รับการปฏิบัติต่อกันด้วยความเสมอภาคนะคะทุกคนไม่เอารัดเอาเปรียบกันแล้วก็ทำให้ชุมชนสังคมเกิดการพัฒนาบิดามารดาผู้ปกครองตนเนี่ยปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองสิทธิส่วนบุคคลแล้วก็ส่งเสริมให้เด็กเข้ารับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะทำให้มีรู้จักการบริโภคมากขึ้นมีการคุ้มครองผู้บริโภคมากขึ้นทำให้รู้เกี่ยวกับกฎหมายลิขสิทธิ์มากขึ้น นะคะดังนั้นนี่คือประโยชน์ของการปฏิบัติตนตามกฎหมาย นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบ ในเรื่องของกฎหมายสิทธินะคะแล้วก็วันนี้เป็นเรื่องของกฎหมายลิขสิทธิ์ นะคะที่ผ่านมาคุณครูหวังว่านักเรียนคงเข้าใจในเรื่อง ของกฎหมายสิทธินะคะที่คุ้มครองในเรื่องสิทธิของคน นะคะที่เกิดมาเป็นประชาชนในประเทศ นะคะที่มีกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมาย สูงสุดในการปกครองตรงนี้ก็ระบุในเรื่องของกฎหมายสิทธิต่างๆไว้มากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นกฎหมายในเรื่องของกฎหมายเด็กกฎหมายการศึกษากฎหมายการคุ้มครองผู้บริโภครวมทั้งกฎหมายลิขสิทธิ์ตรงนี้ด้วยนะคะคุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่สามแต่มีภาระงานนะคะก็คือให้นักเรียนทำคำถามท้ายบทประจำหน่วยการเรียนรู้ที่สามทั้งหมดสิบข้อจะอยู่ในหน้าที่ห้าสิบหก นะคะ ลอกโจทย์และตอบลงในสมุดให้เรียบร้อยและทำให้เสร็จนะคะครูจะให้เวลานักเรียนสองชั่วโมงก็คือสองคาบนะคะแล้วก็เราจะสอบออนไลน์ในชั่วโมงที่สามของสัปดาห์หน้านะคะแล้วก็ถ่ายรูปโพสต์ส่ง ลงใต้โพสต์นะคะในกลุ่ม Facebook สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ